เด็กๆ คะ เรามาเจอกันใน EP ที่ 3 แล้วนะคะ กับโครงงานตลาดค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านในหนังสือกันบ้างค่ะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ การอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยอนุบาล 2 เล่ม 1 ค่ะ เปิดไปที่หน้า 18 นะคะ โครงงานตลาดค่ะ เด็กๆ คะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาอ่านกันเลยนะคะ อ่านพยัญชนะ ขอขวด ผสมกับสระเดี่ยวนะคะ ขอขวดออกเสียงขอนะคะ ก็คือขอไข่นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังคุณครูอ่านกันเลยค่ะ ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู ต่อไปเด็กๆว่าเอง 5 ครั้งค่ะ 1 ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู 2 ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู 3 ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู 4 ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู 5 ขะ ขา ขิ ขี คือ ขือ ขุ คู เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป ไปดูพยัญชนะ ซอโซ่กันบ้างค่ะ ซอโซ่ออกเสียงซอนะคะ ก็คือออกเสียงซอโซ่เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะให้ฟังนะคะ พร้อมแล้วไปอ่านกันเลย ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู ต่อไปเด็กๆว่าเอง 5 ครั้งค่ะ 1 ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู 2 ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู 3 ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู 4 ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู 5 ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆ คะ ยังคงเป็นในหนังสือเล่มนี้นะคะ การอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยค่ะ ไปต่อที่หน้า 19 เลยนะคะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ 19 เลยค่ะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ 19 แล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่าน พยัญชนะทอมณโฑผสมกับสระเดี่ยวเลยนะคะ ทอมณโฑออกเสียงทอนะคะ ก็คือเสียงทอทหารนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่างเลยค่ะ ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู ต่อไปเด็กๆว่าเอง 5 ครั้งค่ะ 1 ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู 2 ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู 3 ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู 4 ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู 5 ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาอ่านในกรอบสีแดงด้านล่างกันเลยค่ะ คือพยัญชนะคอระฆังนะคะ ผสมกับสระเดี่ยว คอระฆังออกเสียงคอค่ะ ก็คือเสียงคอควายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านกันเลยค่ะ คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู ต่อไปเด็กๆว่าเอง5ครั้งค่ะ 1 คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู 2 คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู 3 คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู 4 คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู 5 คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนพยัญชนะทั้ง4ตัวนะคะ อ่านผสมกับสระเดี่ยวกันด้วยค่ะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆ คะ เราก็ฝึกอ่านคำไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกเขียนภาษาไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกเขียนกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกเขียนภาษาไทยอนุบาล 2 นะคะ เปิดไปที่หน้า 27 ค่ะ ให้เด็กๆดูในกรอบสีแดงเลยนะคะ คือพยัญชนะซอโซ่นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยๆเลยค่ะ ต่อไปดูในกรอบสีเหลืองนะคะ พยัญชนะทอมณโฑนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในกรอบสีน้ำเงิน พยัญชนะคอระฆังนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยๆเช่นกันนะคะ คุณครูจะคอยเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือเขียนกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะเด็กๆ นำพยัญชนะหัวแตกบนคือขอขวด ซอโซ่ ทอมณโฑ คอระฆัง ผสมกับสระเดียว การแจกลูกและสะกดคำของพยัญชนะขอขวด ซอโซ่ ทอมณโฑ คอระฆัง ผสมกับสระเดียว คำที่อ่านจากพยัญชนะขอขวด ซอโซ่ ทอมณโฑ คอระฆัง ผสมกับสระเดียวคือ ขะ ขา ขิ ขี ขึ ขือ ขุ ขู ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆนะคะ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรนั้น มาฟังคำถามกันเลย พยัญชนะหัวแตกบนที่นำมาผสมกับสระเดี่ยวคือพยัญชนะอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ ตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กลองทายดูนะคะ เด็กๆจะตอบถูกไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ขอขวด ซอโซ่ ทอมณโฑ คอระฆังค่ะ มีคนตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลย พยัญชนะขอขวด ซอโซ่ ทอมณโฑ คอระฆัง ผสมกับสระเดี่ยว ได้แก่คำว่าอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆ ลองทายดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 เด็กๆจะตอบถูกไหมนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ ขา ขี ขี คือ ขือ คุ ขู ซะ ซา ซิ ซี ซึ ซือ ซุ ซู ทะ ทา ทิ ที ทึ ทือ ทุ ทู คะ คา คิ คี คึ คือ คุ คู เก่งมากๆเลยค่ะ มีคนตอบถูกทั้งสองข้อ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ
ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ